กัญชาในความคิดของคุณคืออะไร ยาเสพติด หรือพืชสมุนไพร ช่วงเวลาไม่นานนี้นะคะ จะได้เห็นทั้งสองมุมของกัญชา มีคนป่วยมากมายที่หันหน้าเข้าหากัญชาเป็นทางเลือกในการรักษา และก็มีคนป่วยมากมายที่ต้องเข้ารับการรักษาเพราะใช้กัญชาเกินขนาด เราต้องเลือกใช้อย่างชาญฉลาดนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์จากพืชชนิดนี้ที่อยู่คู่กับมนุษย์มาเนิ่นนาน รวมถึงในประเทศไทยด้วยค่ะ
สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็ต้องถือว่าใช้มาอย่างต่อเนื่องเพราะมีการบันทึกทางประวัติศาสตร์สามร้อยปีที่แล้ว สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านก็มีการบันทึกตำรับยาที่เรียกว่าโอสถพระนารายณ์แล้วก็บันทึกต่อๆมาจนกระทั่งบันทึกเหล่านั้นตกจนถึงราชวงศ์จักรีคือตำราเวชศาสตร์ฉบับหลวงรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็แพทยศาสตร์สงเคราะห์ซึ่งเป็นตำราหลวง ในตำราเหล่านั้นเนี่ยก็มีหมวดว่าด้วยเรื่องคัมภีร์เภสัชโดยเฉพาะนะครับ สรรพคุณเภสัชเนี่ยเขาจะมีบันทึกเป็นคัมภีร์แล้วก็บันทึกไว้แต่ละยาแต่ละตัวพืชแต่ละตัวหนึ่งในนั้นก็คือมีกัญชาด้วยแล้วเขียนไว้คำแรกเลยว่ากัญชาแก้ไข้ผอมเหลืองทำให้กินข้าวได้นอนหลับแล้วก็ปรุงเป็นตำรับยาและถือว่าเป็นตำรับยาที่มีกัญชาเยอะที่สุดคือครึ่งหนึ่งของตำรับยาทั้งหมดซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันสามารถตกทอดได้ถึงยุคปัจจุบันทำให้เรารู้ว่าเราเคยมีกัญชาใช้ทางการแพทย์
กัญชานะคะถือเป็นพืชสมุนไพรที่มีการใช้เป็นยามาตั้งแต่สมัยอยุธยาเท่าที่มีการจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ ปรากฏว่านะคะต่อมามีการใช้เป็นยาเสพติดมากขึ้น จึงได้ออกกฎเสนาบดีเรื่องกัญชา พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด บัญญัติให้กัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษเป็นครั้งแรก ทำให้ตั้งแต่นั้นมานโยบายเกี่ยวกับกัญชาเป็นการมุ่งเน้นเรื่องการปราบปรามเป็นหลัก และต่อมามีการตราพระราชบัญญัติกัญชา พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นโดยมีสาระสำคัญในการห้ามไม่ให้มีการสูบและปลูกกัญชาอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งมีบทลงโทษผู้กระทำความผิดด้วย ต่อมาองค์การสหประชาชาติได้มีกฎหมายระหว่างประเทศที่เกี่ยวกับการควบคุมยาเสพติดหลายฉบับ และไทยได้เข้าเป็นรัฐภาคี ซึ่งมีความร่วมมือระหว่างประเทศ ทำให้ไทยต้องปฏิบัติตามอนุสัญญา โดยการปรับแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในประเทศ เพื่อให้เป็นไปตามกรอบแนวคิดและนโยบายยาเสพติดขององค์การสหประชาชาติ โดยการตราพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งกำหนดให้กัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า มีบทบัญญัติห้ามมิให้ผู้ใดเสพยาเสพติดให้โทษในประเภท หนึ่ง หรือประเภท ห้า ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด และห้ามมิให้ผู้ใดผลิต จำหน่าย นำเข้า ส่งออก หรือมีไว้ในครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า เว้นแต่รัฐมนตรีจะได้อนุญาตโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการเป็นรายๆไป ต่อมามีผลวิจัยว่าสารสกัดจากกัญชามีประโยชน์ทางการแพทย์ ประกอบกับหลายประเทศทั่วโลกได้มีการผ่อนปรนโดยการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย อนุญาตให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากกัญชาทางการแพทย์ได้ จึงนำไปสู่การแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ โดยการตราพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ฉบับที่ เจ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเปิดโอกาสให้สามารถนำกัญชา กัญชง ไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ และสามารถเสพเพื่อการรักษาโรคได้ภายใต้การดูแลและควบคุมของแพทย์ รวมถึงการศึกษาวิจัย นอกจากกัญชานะคะจะเป็นพืชแห่งการรักษาแล้ว กัญชงก็ยังเป็นพืชที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชาวม้งที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และยังเป็นพืชที่สามารถต่อยอดทางเศรษฐกิจได้อีกด้วยค่ะ เพราะทุกส่วนของกัญชงนะคะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สิ่งทอ เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและอื่นๆอีกมากมาย จนคุณคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ได้ปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย โดยมีประกาศกฎกระทรวงฉบับใหม่ เรื่องการขออนุญาตและการอนุญาตผลิต นำเข้า ส่งออก จำหน่าย
หรือมีไว้ในครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า เฉพาะกัญชง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวไทย สามารถมาขออนุญาตใช้ประโยชน์จากกัญชงได้ โดยมีจุดประสงค์คือ การพัฒนากัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของไทย กัญชาและกัญชงนะคะ ถ้ามองผ่านๆอาจจะคล้ายกันค่ะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ นั่นก็คือปริมาณของสาร ที เอช ซี นั่นเองซึ่งกัญชงหรือเฮมนะคะ จะมีปริมาณของสาร ที เอช ซี น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนักแห้ง ส่วนกัญชาหรือแคนนาบิสนะคะ จะมีปริมาณสาร ที เอช ซี สูงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากน้ำหนักแห้งค่ะ สาร ที เอช ซี ออกฤทธิ์ต่อร่างกาย โดยมีผลต่อความอยากอาหาร การย่อยอาหาร อารมณ์ ความรู้สึก ความจำ การเรียนรู้พฤติกรรม รวมถึงมีฤทธิ์ต่อจิตและประสาท สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ในการลดอาการคลื่นไส้อาเจียนจากการได้รับเคมีบำบัดเพิ่มความอยากอาหารในผู้ป่วยมะเร็งและเอดส์ ส่วนสาร ซี บี ดี จะไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท แต่จะมีฤทธิ์ต้านอาการชัก ลดอาการปวด ลดอาการอักเสบ และลดความกังวล มีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ยารักษาโรคลมชักที่รักษายาก หลายคนนะคะกำลังรอโอกาสที่จะได้ปลูกกัญชาและกัญชงเพื่อใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ และยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ และในวันนี้ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็พร้อมจะให้ความรู้คำแนะนำและการใช้ประโยชน์ และร่วมเดินทางไปพร้อมกับคุณค่ะ